Persona ขึ้นตอนแรกๆนี่ก็ เฉยๆแต่มันแค่อุ่นใจเฉยว่า โอเคมีเพอนะก็เดินจั่ว <laughs> วันนี้ก็อยู่กับ deck เกรฟซอก้านะครับผม ตามคำเรียกร้องครับ จากซอก้าร่างธรรมดาสู่เกรฟซอก้านี่ ด้วย skill ของซอก้าครับที่สามารถ soul blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ แล้วเราก็หยิบออเดอร์จาก drop zone ขึ้นมือเราได้ หลังจากนี้ก็เป็นการผสานเวทเลย ทำให้การผสานเวทไม่ติดขัดอีกต่อไปครับ อย่างซอก้ามันต้องถือออเดอร์บนมือเนาะ แต่กับเกฟนี่ไม่ใช่ คือขอแค่มีออเดอร์ใน drop zone ก็จะสามารถผสานเวทได้เลย ก็เป็นร่างที่ ทำให้รู้สึกว่า เออ เล่นง่ายขึ้น ไม่ต้องไปถือออเดอร์ แบบตุนออเดอร์คิดหัวแตกขนาดนั้นครับ มาเริ่มต้นด้วยที่ ride line เลยครับ ก็เป็นผู้กัดกินความฝันนะผม เป็น ride line เดิมเลยนะ ต่อมาเกณฑ์หนึ่งครับ ก็ soul ตวน soul blast หนึ่งจั่วสองทิ้งออเดอร์หนึ่งใบ ถ้าไม่ทิ้งก็ทิ้งมือสองใบครับผม ถัดมาก็เป็นมังกรกระดูกน้ำตาทมิฬ เมื่อลงช่อง vanguard หยิบ normal order จาก drop zone ขึ้นมือได้ครับ เร็วไปไหม <laughs> และ Grave Zorga ผมมี 2 skill คือ Continue Vanguard ถ้าคุณทำการผสานเวทใน turn นี้ unit แถวหน้าทั้งหมดของคุณได้รับ act บวก 5,000 แค่ผสานเวทเราได้แถวหน้าเพิ่ม 5,000 ถือว่าเก่งมากนะครับ แล้วก็มี skill ข้างล่างคือ Active หนึ่งครั้งต่อ turn soul blast หนึ่งทิ้งการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบ เลือก normal order จาก drop zone คุณหนึ่งใบนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือ และใน turn นั้นขณะที่คุณทำการเล่นออเดอร์ คุณสามารถ bind normal order ที่ชื่อแตกต่างกันจาก drop zone หนึ่งใบ เพื่อทำการผสานเวทนะผม การมาของร่างนี้ครับ ผมก็ชินไปแล้วเรียบร้อย สรุปคือใช้ร่างเริ่มต้นไม่ถนัดแล้วนะ <laughs> ด้วยเงื่อนไขที่ว่าแค่ผสานเวทก็ปัดพลังได้แล้วนะ5,000ผมก็รู้สึกว่า โอเค หลังๆอะติดใจร่างแดงมากกว่าแล้ว <laughs> ก็เรียบร้อยครับผม โดนตกเข้าร่างแดง แต่ชอบอาร่างแรกมากกว่านะ Persona ครับ ใส่ 3 ใบ ต่อมาครับมังกรคุก skill ใน drop zone เมื่อคุณเล่น normal order สามารถ call การ์ดใบนี้ลง rear guard ได้ ถ้า call เลือก 1 อย่าง แต่ถ้าเป็นการประสานเวทก็ได้ความสามารถทั้งหมดเลยนะครับ ถ้า call ธรรมดาก็จะเป็น act บวกหมื่นหรือบวก1ขีดนะครับ อันนี้ก็ใส่ 4 เลย เป็นตัวตีหลักของ deck เลยนะ ถัดมาครับเกรด2ก็จะเป็นเงาตามติด skill คือเมื่อลงสนามจากมือค้นหา normal order จากกองการ์ดไม่เกิน 1 ใบ แล้วก็เอาการ์ดใบนั้นลง drop zone ครับผมแต่ไอที่ลง drop ต้องชื่อไม่เหมือนที่อยู่ใน drop อยู่แล้วด้วยนะ อีก skill ครับ เมื่อเล่นออเดอร์ soul blast หนึ่ง unit รับ act บวก5,000จนจบ turn ถ้าประสานเวทเลือก rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบ สามารถนำอยู่นั้นขึ้นมือได้ครับผม ก็ใส่ 3 ไว้หาออเดอร์ หรือว่าทำ combo ในการยกบอร์ดนะครับผมถัดมาเป็นเกรดหนึ่งสาวงามผู้ดึงปลอกแขนเสื้อ ชื่อไม่ชินจริงๆเนี่ย <laughs> skill auto ครับ เมื่ออยู่ในสนามก็สามารถนำการ์ดทั้งหมดจาก bind zone ลง drop zone ได้จนจบ turn unit รับ act บวก5,000 ต่อการ์ดหนึ่งใบที่ลง drop zone นะ ใบนี้ก็สามารถเอามาวนของรวมถึงทั้งมาช่วย boost แรงๆได้นะครับผม และของบล็อก 6 ใบใหม่ก็เป็น Performing d a n t a ผม มี skill auto เมื่ออยู่สนามจากมือ ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่า counter blast 1เลือกการ์ดเกรด3หรือต่ำกว่าจาก drop zone คุณ1ใบ call การ์ดใบนั้นลง rear guard นะผม deck เกมซอก้าไม่ค่อยใช้ counter blast มากเท่าไหร่ครับ ก็เลยใส่ใบนี้มาชุบบอร์ดเพื่อทำการ boost จะได้ตีแรงๆนะ อีก skill หนึ่ง continue rear guard ใน turn คุณ ถ้ามี rear guard เกรด1หรือต่ำกว่าในแถวหลัง2ใบหรือมากกว่าอยู่ในระดับ act บวก5,000รวมเป็นตี13,000นะ ก็ combo กับตัวมาล่าหัวก็ได้ครับ ที่เป็นเมื่อลงสนามถ้าเล่น normal order ใน turn นี้ act บวก5,000ครับ แล้วก็เมื่ออยู่ในสนามช่อง rear guard ลดค่า cost ของการเล่นออเดอร์ด้วยการ counter blast ลง 1 ครับผมอ่ะก็จะ combo กันได้ดีนะ ตี13,000เหมือนกัน ตัว boost 13,000ถัดมาครับ normal order ก็เป็นไอพีในความวุ่นวาย counter blast 1เพื่อเล่นการ์ดใบนี้ เลือกการ์ดเกรด3หรือต่ำกว่าจาก drop zone คุณ1ใบ call การ์ดนั้นลง rear guard และ van ได้รับ skill continue อยู่แถวหน้าหมดรับ act บวก5,000จนจบ turn ครับ ก็ combo กับตัวซอก้าที่ถ้าผสานเวทก็บวก5,000อยู่แล้ว รวมเป็นผสาน10,000นะผมออเดอร์เกรด3ใบถัดมาคือ มนต์ดำเสียงเพียงหาความตายชื่อ cost การ์ดจะลดลง counter blast 1ตามจำนวนการ์ดในใบ soul ของคุณ cost counter blast 4เพื่อเล่นการ์ดใบนี้จั่วการ์ด2ใบไว้ปั๊มมือครับใบนี้ ถัดมาก็เป็นออเดอร์น้ำทิพย์แห่งประสาทสัมผัส เลือก rear guard ของคุณ1ใบ อยู่ในระดับ act บวก5,000 ตามจำนวนการ์ดใน drop zone ทุกๆ5ใบ ถ้าเกิดมี 15 ใบ ก็ได้รับบวก1 cri ครับผมเอาไว้ปิดเกมนะท่าแรงถัดมาครับเป็นซอก้าร่างทอง cost ทิ้งการ์ดออเดอร์จากมือ1ใบ เพื่อเล่นการ์ดใบนี้ เลือก vanguard ของคุณ1ใบ อยู่ในนั้นได้บวก1จนจบ turn ครับ เป็นทำให้ซอก้าตีออก3ได้นะถัดมาเป็นความอาฆาตพยาบาททางน้ำตา ก็retire rear guard ของคุณ2ใบเป็นค่า cost จั่ว1นำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul และ counter charge ครับ เอาไว้คืน cost แล้วก็ปั๊ม soul นะวันนี้ก็เลยใส่มา2ถัดมาครับ ความหอมหวานนั้นกลายเป็นฝันร้าย อันนี้เป็นของบล็อก6นะครับ counter blast 1เพื่อเล่นการ์ดใบนี้จั่ว1ดูการ์ดไว้บนสุดจากกองการ์ดคุณ แล้วก็เลือกว่าจะไว้ที่เดิม หรือว่าจะลงไว้ drop zone นะครับ แล้วก็เป็นกระจกครับผม1ใบ PG 3ใบ ถัดมาเป็น set trigger ผมก็เป็น front 3ใบ cri อันนี้เป็น cri ธรรมดาครับ4ใบ แล้วก็ cri skill อันนี้ก็เป็น skill จะดีกว่านะ เพราะว่ามีจังหวะเราเล่นพลาดหรือ soul ขาดขึ้นมาเนี่ย ก็มีตัวนี้ไว้ boost แล้วก็เพิ่ม soul ให้นะฮะ4ใบ ถัดมาเป็น heal ธรรมดา4ใบ อันนี้ก็ไม่ใช้พวก heal skill อะไรต่างๆนานาเลยนะ เป็น heal ปกติเลย แล้วก็ over trigger ครับ อันนี้ก็ใส่สีเขียวปกตินะ เมื่อใดได้ก็ได้ cri draw front heal เรียบร้อยผม ต่อมาก็จะพาไปดูว่าซอก้าแดงใช้ของจากบล็อกอะไรบ้างครับผม ไปดูกันเลย บล็อกนี้ใช้การ์ดของชุดอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยที่ 01 เลย อ่ะ 01 ก็มีมารล่าหัวครับ แล้วก็เซตไลน์ไลน์อันนี้นะถัดมาก็เป็นความอาฆาตพยาบาทครับผม และก็เป็นพวก trigger PG over นะครับบล็อก 6 ก็จะมีให้นะ อันนี้แต่หลักๆก็จะเป็นตัวพวกตัวตีไลน์ๆแล้วก็ออเดอร์นะ ต่อมาครับ 02 02 ก็จะเป็นพวก front trigger front skill แล้วก็ออเดอร์เกมปิด แล้วก็ตัว สาวงาม ไว้บน deck นะ บล็อก3ก็เป็นเงาตามติดออเดอร์จัวคี skill บล็อก4ยาวๆ มังกรคุก แล้วก็ซอก้าร่างทองครับผม บล็อก5ไม่ได้ใส่อะไรของบล็อก5นะ ต่อมาเป็นบล็อก6ก็จะเป็น แดน5 2ใบ แล้วก็ความหอมหวาน รวมเป็น3ใบครับบล็อก6ก็จะเสริมน้อยหน่อย ถัดมาครับก็เป็นของ My Turn ซอก้า อันนี้ก็เป็นร่างของ My Turn นะ4ใบ ไอพิษอีก2ใบ แล้วก็เป็นกระจกครับผม1ใบ กระจกอันนี้ก็สุ่มหลังกล้องหรือว่าจะเป็นของ bundle set ก็ได้นะครับผม ตามนี้ต่อไปก็ พาไปดูวิธีการเล่นกันเลย มาช่วงสาธิตการเล่นครับ อันนี้ก็จะ สาธิตเป็นการเริ่มก่อน อันนี้ผมจะ เน้นที่ว่าถือบนมือเป็นออเดอร์สักใบหนึ่งนะครับ 1 2 3 4 5แล้วก็มังกรคุกนะ แต่บิดออเดอร์นี่ไม่เกี่ยว <laughs> เริ่มก่อนเปลี่ยน3ผมจะเน้นโถมเลย โอเค ไอพิษขึ้นละของดีของดี อ่ะเข้า turn ครับ จั่วหนึ่ง อันนี้ผมก็ทิ้งมังกรคุกเลย ride ครับเกรดหนึ่ง skill soul blast หนึ่งครับ จั่วสอง ทิ้งออเดอร์ โอ้โห <laughs> เองไปก่อนเลยแล้วกัน แล้วผ่าน turn เลยครับ ไอฝั่งตีมา อันเนี้ยเราดูตาม counter blast ของเราได้นะ ถ้าเกิดเราไม่ใช้ counter blast เลยเราก็สามารถการ์ดไปก่อนได้นะ อันนี้รับก่อนครับ1 damage ปุ๊บคีพลัง van จั่วหนึ่ง นี่เข้า turn ของเราเราทิ้ง มังกรคุกอีกทีหนึ่งก็ได้ <laughs> ride ครับเกียร์สองหยิบออเดอร์หนึ่งใบขึ้นมือ หยิบตัวนี้ขึ้นมือแล้วก็คออ่ะเงาตามติด ทีนี้เรามีไอพิษแล้วนะ ผมน่าจะติด3ไดผมก็จะเอาซอก้าร่างทองลงดอก ทีนี้เราก็ตี2เลนอ่ะตีก่อน 10,000 แล้วก็ 10,000 1 ได้ได้เช็คปุ๊บแดนทาผ่าน turn อีกฝั่งตีมาเราใช้แค่ counter blast เดียวก็พอนะ turn หน้า เพราะฉะนั้นเราก็การ์ดไปก่อนครับ อ่ะเราผ่าน turn นะ turn stand draw โอเค อันนี้ เราจะทิ้ง ตัวของออเดอร์ไปก่อนก็ได้ ride ครับ เก็บซอก้า skill soul blast หนึ่ง เรามีมังกรคุก2ตัวแล้วนะ เรา soul blast เป็นเกรดหนึ่งครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ อันนี้ก็ทิ้งไอพิษเลยก็ได้นะ หรือว่า ไปไหนที่เราไม่ใช้ก็ได้ อย่างเช่นผมทิ้งไอพิษ แล้วก็ดูว่า turn นี้เราจะเล่นอะไร เล่นซอก้ากับไอพิษเนาะ ผมก็จะเอาตัวไอพิษขึ้นมือ อ่ะ ตั้งบอร์ดนะ turn นี้ แล้วก็ไล่เดอร์เลยครับไอพิษแล้วก็บายตัวซอก้าร่างทอง skill ไอพิษครับ counter blast หนึ่งแล้วก็ของร่างทองคือทิ้งออเดอร์หนึ่งใบ ทิ้งพยาบาลน้ำตาครับ แล้วก็ run ตัวนี้ก่อนชุบหนึ่ง ก็ชุบตัว boost มา แล้วได้ passive บวก5,000แล้ว van บวกหนึ่งได้ครับ ที skill van บอกว่าแถวหน้าจะได้บวกหมื่นก็บวก5,000แล้วมังกรคุกก็จะโดดลงมา นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เราสลับข้างหน้าไป มังกรคุกจะบวก10,000บวกหนึ่งคี อันนี้ก็คือ แบบบึ้มบึ้ม เล่นตั้งแต่ turn แรกเลยเหรอพี่ <laughs> ประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้เราจะลุยเลยครับ อันนี้ก็จะตี 23,003ได้ครับผม ตีเลยปุ๊บ persona ครับเกรด3เกรด1แล้วก็ โอ้โหออเดอร์บอสนิท <laughs> ค่อนข้างเหงานะ อันนี้ตีต่อ 10,000 20,000 25,000 2คีครับ ตี van อันนี้ก็10,000 20,000 25,000อันนี้บวก10,000เป็น 35,000ครับ ตี van 2คีหมดเลยนะ เราก็ผ่าน turn ครับด้วย1 damage อันนี้เราก็ถ้าเกิดเราได้คมๆมันก็จะมีการมีอะไรเนาะแต่นี้ไม่มีการไม่มีอะไรเลย <laughs> ก็ปล่อยก่อนได้อ่ะคีพลัง van ปุ๊บไม่มีอากาศ อีกสักทีไหม อ่ะอีกสักที มังกรคุกอ่ะเข้า turn เรา stand draw persona ครับแถวหน้าบวกหมื่นจั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเค ทีนี้จะใช้ skill ของซอก้าละ อันนี้ก็ soul blast หนึ่งครับ ทิ้งมือหนึ่งใบผมก็ทิ้งเป็นมาล่าหัวเลยก็ได้ หยิบการ์ดออเดอร์หนึ่งใบขึ้นมือ อันนี้ผมก็จะเป็น ไอพิษแบบตลอดเวลา เอาขึ้นมือครับ <coughs> อันนี้ผมมาลงแดนท่านะ skill แดนท่าลงจากมือ counter blast หนึ่ง เรียก ก็มาล่าหัวลงสนามครับ แดนท่าบวก5,000ทีนี้ก็ผสานเวทต่อครับ อันนี้คอร์ส counter blast ลดลงหนึ่งนะ ก็ไอพิษเลย ผสานกับ ความพยาบาทต่างๆจ่ายคอร์สก่อน คอร์ส counter blast อันนี้ลดลงหนึ่งไม่ต้องจ่ายนะ แล้วก็ retire สองปุ๊บ อันนี้เข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ counter charge ครับผม ทีนี้ในจังหวะที่เราจ่ายคอร์สมันลง drop ไป พอเราเล่นออเดอร์ก็จะกระโดดขึ้นมา อันนี้จะบวก10,000 10,000บวกคริโอ้โห บวกกันบึ้มบั้ม อันนี้5,000อันนี้2,000แม่เจ้า <laughs> แต่นี้จะมีแค่สองไดนะ อ่ะ ซอก้าบวก5,000แล้วก็ตัวของไอพิชจะบวกอีก5,000เป็นแถวหน้าบวก20,000นะครับ โหอลังการนะ <laughs> อันนี้ก็เป็น33 46 ครับ2 drive โอ้ twin drive ครับ persona และเอ้ย <laughs> ทำไมเกมนี้เราได้แบบว่าบอร์ดแปลกๆแล้วก็มังกรคุกตีเลย 20,000 30,000 35,000 45,000ครับผม2คี20,000 30,000 35,000 48,000ครับ2คีแล้วก็ตีแค่นี้แหละ3ได้3เอ้ย3 wave 3 wave มือ3 6 7 8มือค่อนข้างหนานะมือ8 turn หน้าเราก็ เล่นเป็นตัว ซอก้าแล้วก็ combo กับ ตัวของพยาบาททางน้ำตาก็ได้นะ มันก็จะวนอย่างเงี้ยไปครับเรื่อยๆให้ฝ่ายเขาโถมไม่หนักแล้วก็โอ้โหยื้อไหวยาวๆประมาณนี้ครับผมสำหรับเริ่มเกมแรกนะเราจะได้ดู2เกม <laughs> โอเคไปต่อเกม2กันเลยไป อันนี้เริ่มหลังครับก็ส่วนใหญ่เริ่มหลังจะถือพวกแบบว่า PG หรือว่าการที่ทำให้เราปั๊มมืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่หลังก็ถือออเดอร์เหมือนเดิมครับ4 5ออเดอร์มังกรคุกเงี้ย ไปแล้ว3ใบนี้เราถือใบนี้ก็พอนะอุ่นใจละ persona มาด้วยตอนเริ่มหลัง persona ขึ้นตอนแรกๆนี่ก็ เฉยๆอะแต่มันแค่อุ่นใจเฉยว่าโอเคมีเพอนะเขาเดินจั่ว <laughs> เอ้ยจะร้อง ทิ้งครับ ride จั่วฉันจะต้องทำใจให้ได้ฉันต้องชินกับมันให้ได้ <laughs> จั่ว2ทิ้ง ผมทิ้งเป็นไอพิษไปก่อนเลยก็ได้นะแล้วตีครับ1ได้เช็คไม่มีผ่าน turn ครับไอฝั่งตีทีนี้เวลาไอฝั่งตีครับ แล้วก็การไปก่อนก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาเก็ต3เขาโถมมาแรงอยู่แล้วนะ เขาเดินจัวโอเค ทีนี้ผมก็จะทิ้งการ์ดไว้ใน drop ไว้1ใบอ่ะ ทิ้ง ride ครับ เอาไอพิษขึ้นมือ โอเค ทีนี้เรามีเงาตามติดแล้วก็คอเงาตามติดได้เลยครับ เรายังไม่มีซอก้าร่างทองเนาะ แต่มีไอพิษอ่ะ แล้วก็เอาปั๊มไดเลยนะครับเราหิวได <laughs> ชอบไดครับพี่ อ่ะเราก็ดูว่าอีกฝ่ายเป็น deck ที่มี counter blast เยอะแล้วเขาโหดขนาดนั้นไหมถ้าไม่ได้โหดอะไรมากขนาดนั้นเราก็สามารถ ที่จะโถมเขาได้นะ แล้วก็ไปเลยโถมอันนี้คือโถมแล้ว <laughs> ตีหนึ่งได้อ่ะได้แต่ถ้าผ่าน turn ไอฟังเกต3ตีมาปุ๊บปล่อยขี้พลัง van เอ้ยเก่งเฮ้ยฮิวพลัง van เออเอาดีดิ <laughs> เก่งจัดการ์ดอันนี้เราการ์ดโชว์นี่สุดหล่อเท่การ์ดด้วย over แล้วก็ตีไปอีกทีโอ้มังกรคุก ผ่าน turn ครับเข้า turn stand draw ทีนี้ เราทิ้งไอพิษไปเลยนะครับไพเวทเราเยอะนะ ride ครับ เกมซอกาทีนี้เรามี ออเดอร์3ใบ โอเค เรามาปูบอร์ดกันหน่อยนะ <laughs> call แดนท่า skill counter blast หนึ่ง ชุบการ์ดใน drop ผมชุบโอเวอร์มา แล้วก็ skill ซอก้าครับ soul blast หนึ่งอันนี้ผมมีมังกรคุกกี่ใบดู พยายามเช็คมังกรคุกนะเพราะว่าเป็นตัวตีของเราเนาะ อันนี้ผม soul blast เกตหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ ผมก็ทิ้งเป็นไอพิษเลย แล้วก็หยิบไอพิษขึ้นมือ จะประสานเรียกใช้พิษนะ ทีนี้ก็ไล่ออเดอร์เลยครับ เป็นไอพิษผสานกับร่างทองเลยก็ได้ จ่าย cost ก่อน counter blast หนึ่งครับ แล้วก็ทิ้งไพ่เวทของเราหนึ่งใบทิ้งอาฆาตพยาบาท run skill ชุบหนึ่งตัว ก็ชุบตัวเกรดหนึ่งเลยก็ได้ แล้วก็ van ได้ passive 5,000แล้วก็ van บวกได้ครับปึ๊บ โอเค อันนี้มีต่ำกว่าบวก 5,000 อันนี้บวก 2,000 skill ของเงาตามติดครับ soul blast หนึ่งอันนี้ต้องระวังเลยนะ ถ้าเกิดเราไม่มี persona แล้วเราใช้ตัวของน้องหมาไปอ่ะทำให้ turn หน้าเราไม่มี soul blast หนึ่งเราประสานเวทไม่ได้นะครับ ต้องระวัง soul blast หนึ่ง ตัวเองบวก 5,000 แล้วก็ยกโอเวอร์ขึ้นมือท่าสุดเท่นี่โอเวอร์ขึ้นมือมาแล้วทำเพื่อใคร <laughs> มังกรคุกก็กระโดดลงมา โอเค บวก 10,000บวก1คิ อันนี้บวกอีก5,000เป็น 10,000โอเค เราก็ลุยกันเลย เช็คพลังก่อน ไอพิษบวก5,000ซอก้าบวก5,000เป็น 10,000โอเค น้องหมาบวก5,000โอเค ไปครับ 23,000 3 ได้ triple ได้ปุ๊บ front แถวหน้าบวก10,000เฮ้ย เก่งจังอะ PG แล้วก็เกณฑ์หนึ่งครับ โอ้โอเค โอเค ถือว่า แรง อันนี้เป็น 10,000 20,000 28 48ครับ โอ้โห อันนี้ก็ 20,000 30,000 40,000 45,000 2คี ตีเอาอันนี้ก็ค่อนข้างน่าจุกบ้างเลยนะ เรามี over guard ด้วยเป็นไง สุดเท่ รับก่อน รับ เอ้ยเอ้ยคีพลัง van over ครับ <laughs> รอมานานเพื่อการนี้แหละ Perfect Guard แล้วเราก็เล่นวนอย่างเงี้ยครับ ซ้ำอีก สักทีสองที พยายามดูบอร์ดเขาว่า เราปิดเขาได้หรือเปล่านะ persona จั่วหนึ่ง อันนี้อีก turn หนึ่งก็ได้ สมมติ turn ปิดแล้วแบบ โอ้โห จะชนะละ soul blast หนึ่งครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็นน้องหมาเลยได้นะ หยิบออเดอร์เราดูออเดอร์ มีไอพิษอุ้ย มี โอ้โห ของดี ผมนี่นับ drop เลยครับ <laughs> อายุขึ้นมือก่อน 3 4 5 6 7 8 9 10 11 โอ้โห ไกล ไกลความจริงเหลือเกิน แล้วก็ call เป็น มานไปแล้วเราก็ ประสานเวท อันนี้ลด counter blast ประสานกับตัวนี้ก็ได้ครับ retire สองใบปุ๊บ ชุบหนึ่งใบจาก drop อันนี้ผมก็ชุบชุบชุบ แหมยังเล่นน้ำแดงอยู่นะ ใบนี้เลยก็ได้ครับ ชุบปุ๊บ Vanguard ได้ 5,000 โอเค อันนี้ใบนี้เข้า soul จั่วหนึ่ง หงาย dam แล้วก็ปลอกแขนเอาลงมา2ใบ ตัวเองบวก10,000ปึ้ง ข้อก่อนกระดูกบวก10,000บวก1คิ บวก5,000อันนี้บวก5,000แดน5โอเค ไปกันอย่างนี้เลย อันนี้ก็บวกอีก5,000จาก passive ของซอก้า 20,000 33 46 2 ได้ครับ นี่โห van ตีอย่างแรง twin drive ครับมังกรคุกและ โอ้โห ได้ไม่ค่อยเท่อะไร 20,000 43,000ครับ และปิดท้ายด้วย 20,000 30,000 40,000 45,000 45,000 52,000ครับ2คริ ก็เล่นกันอย่างนี้ไปยาวๆครับ มือเหลือ7ใบ ไหวไหม ก็ใช้ได้อยู่ หนาอยู่ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการเล่นเกรฟซอก้าครับ นี่ ก็ค่อนข้างที่ติดใจกว่า เพราะไม่ต้องนั่งถือการ์ดไว้บนมือแบบภาวะพะวงว่ามีหรือเปล่าวะ <laughs> มันเอาขึ้นมือได้เลยเนาะ แล้วก็เล่นสไตล์ออเดอร์จะต่างจากซอก้าธรรมดา เล็กน้อยครับ เพราะว่า ตอนที่ผมเล่นอ่ะ ผมติดพวก triple drive แล้วก็ไอพิษนี่ก็ชอบเหมือนกันนะ เพราะมันปัดแถวหน้าเพิ่ม 10,000เงี้ยครับ <coughs> แล้วก็มีตัวแบบว่าจั่วเพิ่มอันนี้ก็ ตอนหลังก็ชอบเล่นก็ประมาณนี้ครับ ความหลากหลายในการเล่นก็จะน้อยกว่าซอก้าร่างแรกนิดหน่อย แต่แลกมากับความเสถียรแล้วก็ได้พลังแน่นอนอีก 5,000 ก็ถือว่าโอเค ประมาณนี้ครับผม วันนี้มีเท่านี้ครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ